สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงมาอยู่ที่สวนนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพาชมสวนจะมาตัดแก้วมังกรด้วยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับก็คือกลางสวนของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ ได้ยินไหมครับ เสียงตัดหญ้าอยู่ใต้สวนนู้นนะครับ ท้ายสวนนู้น วันนี้พ่อพงษ์จะมาตัดแก้วมังกรนะครับ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายของสวนในปีนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอได้กินนะครับ เห็นไหมครับ แก้วมังกรครับ มาดูข้างนี้บ้างครับ อันนี้เป็นรอบที่ห้าของปีนี้แล้วนะครับ นี่ ที่ได้กินแก้วมังกรเนี่ยนะครับ สุกเป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นพันธุ์ขาวเวียดนามนะครับ ซึ่งพ่อพงษ์เองก็ได้นำพันธุ์มาจากที่ภูเรือจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นกลางสวนผสมผสานของพ่อพงษ์นะครับ ระหว่างแถวแก้วมังกรสองแถวนี้นะครับ อยู่กลางสวนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ ที่เขียวๆอยู่ด้านข้างสองข้างเนี่ยนะครับ ก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นปลายฤดูกาลแล้วนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ถ้าเข้าสู่ฤดูฝนเอ้ยหมดฤดูฝนถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยต้นมันก็จะเริ่มตายนะครับนี่ใบก็จะเริ่มเหลืองไปแบบนี้นะครับ ต้นก็จะตายแล้วคราวนี้มันก็จะลงหัวนะครับ มันเก็บสะสมไว้อาหารไว้ที่หัว แล้วต้นมันก็ตายนะครับ พอตายแล้วนะครับ เข้าสู่ฤดูฝนช่วงต่อไปก็ประมาณ ประมาณเดือนปลายเมษาต้นพฤษภามีฝนเริ่มมาเนี่ยนะครับ ดอกดินก็จะเริ่มเกิดนะครับ เป็นดอกกระเจียวให้เราได้กินอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แหละครับก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งถ้าใครอยากได้หัวพันธุ์ไปปลูกนะครับ ก็ประมาณเดือนอ่ากุมภามีนานะครับ ก็จะสามารถขุดหัวอ่าไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับนี่ผัดดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่ก็เป็นแก้วมังกรนะครับ กับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ เห็นยาวไปนู่นคราวนี้นะครับ มาทางนี้นะครับพ่อพงจะพาดูนี่ครับ สวนอินทผลัมนะครับ อันนี้คือต้นอินทผลัมนะครับ ตัดหญ้าแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แต่งกิ่งแต่งก้านใบที่เป็นสีน้ำตาลนี้ออกนะครับ ในระหว่างแถวอินทผลัมนี้ก็จะมีมันเบอรี่เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่เป็นซุ้มมันเบอรี่นะครับกำลังติดผลนะครับ แตกใบอ่อน อันนี้ไม่ได้แต่งนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับ ปีนี้ไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้แต่งกิ่งครับ นี่ครับ คือ อินทผลัมครับ นี่ครับ ตัดหญ้าแล้วสวนก็ดูโล่งดูสวยงามนะครับ มองเห็นต้นไม้เราเยอะแยะนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ต้นมันเบอรี่ นี่ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับนี่ ก้านแก่ก็จะเป็นใบสีเหลืองเนี่ยเราต้องแต่งออกนะครับ เพื่อว่าจะให้ติดผลในปีต่อไปนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูทางนี้ วันนี้พ่อพงษ์นะครับ จ้างลุงข้างบ้านมาช่วยตัดหญ้าพ่อพงษ์ไม่มีเวลาเลยนะครับมันรกพอดีลุงข้างบ้านว่างพอดี ก็เลยจ้างลุงข้างบ้านมาตัดให้นะครับ วันนี้ตัดช่วงล่างเนี่ยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่เสร็จ นี่ เป็นอย่างไรบ้าง <laughs> เห็นไหมครับนู่นคนที่ลุงมาตัดหญ้าให้ข้างบ้านนี่ด้านข้างนี่ก็จัดการโล่งเตียนเลยสวยงาม เดี๋ยวจะพาชมนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่จะพาชมนี่ นี่ด้านข้างโล่งเตียนสวยงาม นู่นครับ ยาวไปนู่นนะครับ นี่รั้วตรงไปนี่เลยครับ คือเขตแดนสวนของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้ยาวขึ้นไปจนสุดสวนข้างบนเลยนะครับ ปลูกเป็นหวายนะครับ เป็นแนวไว้ อันนี้เราดูรอบๆก่อน นี่ ส่วนใต้นู้นก็เป็นป่าหน่อไม้ทำเป็นป่าทำเป็นป่าเห็ดป่าโคก ป่าส่วนตัว <laughs> นี่ มาทำลุงกับป้าสองคนผัวเมีย สองคนตายาย <laughs> อีกคนหนึ่งก็ดายหญ้าเห็นไหมครับ เตียนโล่งสวยเลยนะครับ ทีนี้ อีกคนหนึ่งก็ตัดหญ้า ใกล้เสร็จแล้วครับ คราวนี้สวนพ่อพงก็จะสวยงาม มองไปก็จะโล่งหูโล่งตาแล้ว เดี๋ยวจะอีกหน่อยก็จะได้ทาพาท่านผู้ชมชมสวนแบบทั่วถึงนะครับ นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นมันเบอรี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ หัวสวนนี่ นู่นนะครับ ซาเล้งพ่อพงจอดอะเห็นไหม อยู่นู่นนะครับ ที่เดินมาตั้งแต่ตอนแรกอะครับ อยู่ด้านบนนู่นนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะพาเดินชมมาส่วนล่าง นี่ส่วนที่วันนี้คุณลุงกับคุณป้านะครับ ข้างบ้านมาช่วยตัดหญ้าให้นะครับ นี่ นี่ จากสวนรกๆนะครับ ก็โล่งเตียนเลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะได้เห็น อ่า พืชผักผลไม้ต่างๆที่เราปลูกไว้อะนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับนี่ มันก็จะสวยงามเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้แหละ เพราะว่า พ่อพงษ์เองก็ได้ทำการปลูกแล้วก็ได้วางแผนการปลูกรูปแบบการปลูกไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่าเราควรจะปลูกตรงไหนไว้ตรงไหน การทำสวนเกษตรพอเพียงเราก็เราก็ต้อง มีการวางแผนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากปลูกอะไรก็ปลูกลงไป คราวนี้การใช้งานใช้พื้นที่ในสวนเรามันก็จะไม่คุ้มค่า เวลาเราปลูกเราก็ต้องใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่า ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่จะพาชมมาด้านล่างเลยนะครับ นี่เป็นป่าหน่อไม้เห็นไหมครับ บริเวณนี้จะทำเป็นป่าอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นป่ายางนาป่า หน่อไม้ เพื่อว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะได้ปลูกเห็ด มีเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดอะไรต่างๆ ที่เราใส่เชื้อลงไปเนี่ยมันก็จะเกิด แล้วเราก็อ่า ปลูกต้นยางนาไว้ มันก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตของเราต่อไปนะครับ ว่า ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีมรดกให้ลูกให้หลานเราก็คือต้นยางนานี่แหละ เพราะว่าต่อไปเนี่ยกฎหมายเขา อ่า กฎหมายเขายก ยกเลิกแล้วนะครับก็คือยกเลิก อ่าเรื่องอ่าการตัดไม้หวงห้ามเนี่ยในเขตพื้นที่เราเนี่ยเราสามที่เราครอบครองอ่ากรรมสิทธิ์เนี่ยเราสามารถตัดได้นะครับ นี่พูดจนเพลินเลย นี่ครับต้นผงชูรสนะครับสูงๆเนี่ยนะครับ นู่นนี่บริเวณป่าชุมชนของเรา ไม่ใช่ป่าชุมชน ป่าส่วนตัวนะครับ นี่ด้านข้างก็จะปลูกเป็นน้อยหนาเห็นไหมครับ นี่ครับ จะปลูกเป็นน้อยหนาครับ นี่ นี่จะเดินมาถึงท้ายสวนแล้วนะครับ นี่ นี่แล้วก็ปลูกแบบนี้แหละครับ ผสมผสานกันไปนะครับ อันนี้ก็ ที่ เอารถยนต์ลงมาถึงใต้นี้ได้เลยนะครับ ขับรถยนต์มาถึง ใต้นี้ได้เลย นี่อันนี้เป็นท้ายสวนเลยนะครับ ปลูกหน่อไม้กันไว้นะครับ นี่แดนสวนของพ่อพงเขตแดนก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ที่มีหลักปูนอยู่เนี่ยพ่อพงก็จะปลูกเป็นต้นผงชูรสกับต้นมันเบอรี่ไว้ เพื่อจะทำรั้วกันดึงกัน ทำเป็นรั้วไว้ด้วยนะครับกันสัตว์เข้ามาในนี้นะครับ เข้ามาในสวนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหน่อไม้หวาน นะครับ หน่อไม้หวานหน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ใช้ลำนะครับ นี่กอใหญ่ๆเนี่ยไม้ไผ่ นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือท้ายสวนสุดสวนจริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม้หน่อไม้รวกหวานภูกระดึงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพ่อพงจะให้ดูนะครับ บ้านพ่อพงอยู่นั่นเห็นไหมครับ นี่ เห็นหลังคา สีน้ำเงินนี่ไหมครับ หน้าหลังคาสีน้ำเงินจะเป็นหลังคาสีส้มๆอ่ะนะครับ เห็นไหมครับ ที่มีหลังคาสีส้มๆอ่ะนั่นแหละครับ คือบ้านของพ่อพงมองจากบนอ่าสวนครัวบนดาดฟ้าก็จะเห็นตรงนี้อยู่นะครับ เห็นหลักรั้วอยู่ เห็นสวนตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ นั่นแหละครับคือสวนของพ่อพงษ์นะครับ คือบ้านของพ่อพงษ์ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่เราจะเดินมานี้ตรงนี้น้ำมันมาเยอะครับ เมื่อตอนนั้นตอนที่ถมใหม่ๆนะครับ คันขาดเลยครับ คันตรงนี้ขาดที่จริงแล้วเราก็จะทำเป็นที่วนรถรอบสวนได้เลยมาตรงนี้มันก็ขาดก็เลยลงมาไม่ได้ครับ นี่นะครับ เราจะเดินล้อมรอบสวนลงไปขึ้นไป เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยที่จริงแล้วพ่อพงจะทำรถวิ่งตรงนี้ขึ้นมานี้ได้เลยนะครับ คือเราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกอะครับ แต่พอดีคันตรงนั้นมันขาดพอดีครับ อ่าคันคันนาไอ้คัน เขาเรียกว่าคันอะไรอะทางรถที่เราถมไว้อะครับ ด้านท้ายอะ อ่า น้ำมาเยอะมันก็เลยขาด ก็เลยไม่ได้วิ่งทางนี้ก็เลยลกเลยครับ นี่ คือสวน นี่ครับคือป่าหน่อไม้นะครับ นี่เราขึ้นมาตรงนี้เราก็จะมาถึง อ่า จุดที่คุณลุงคุณป้า ครับตัดหญ้าอยู่พอดีเห็นไหมครับ นี่ นี่แหละครับ ถ้าเราตัดหญ้าออกแล้วเนี่ย เราจะ เราจะเห็นนะครับว่า อ่าสวนเราเนี่ยมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ของกินนะครับ มันก็จะไม่รก จนแบบไปไหนก็เดินไปไหนก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้สวยงามแล้วนะครับ ก็จะพา พาทุกท่านมาชม นี่แหละครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อพงก็พาเดินเลาะ ดูสวน บ้างแล้ว แต่ก็ยังมีหลายๆอย่างนะครับ ที่จะให้มีให้กับ เอฟ ทุก เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ